มีหมูแล้วมาก็มาขายด้วยนะครับ
ทำไมคนเยอะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ลุงมาถ่ายเองเลยเหรอลุง อร่อยไหมคะ
นี่หนูไม่ยอมยิ้มเลย ท่วมมากี่วันแล้วนะครับ
โอ้เป็นอาทิตย์แล้ว
หายไปอาทิตย์แล้ว
จ้ะ
จะกลายเป็นทะเลหลุมข้าว
ทะเลหลุมข้าว
คนเยอะ
นานไหม
ไม่
ไม่น่า
สักอาทิตย์นึง
อาจจะได้ขายของดีๆไง
ทำนาค่ะทำนาค่ะ
มาเล่นน้ำแล้วมากินติมเนี่ย สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ
มอเตอร์ไซค์ตามกันเลยนะครับขอความกรุณานะครับไปที่สายขอความนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับขอให้เราเลยบ้านเลยนะเลยลูก ไม่ต้องแรงใช้ไฟแรงเลยหมู่บ้านเลยเป็นเลย ขอไว้ก่อน รถคันขาวนะครับทางโค้ง เข้ามาได้เลยครับที่จะออกไปนอนส้มกบนะครับ ทางโน้นจะเพิ่งให้เข้าหลุมข้าวนะครับ แล้วรบกวนผู้ปกครองนะครับดูแลลูกหลานด้วยนะครับดูแลความเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับมีรถผ่านและช่องทางค่อนข้างแคบนะครับ ช่วยดูแลลูกหลานท่านด้วยนะครับ เราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุดูแลเล่นกันด้วยความสนุกสนานนะครับเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ รบกวนนะครับ ช่วงน้ำลึกหรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นร่องน้ำนะครับดูแลลูกหลานของท่าน จะว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเพราะว่าด้วยความสนุกสนานของเด็กอาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับต้องรบกวนผู้ปกครองหรือ พี่ที่พาน้องสาวมาเล่นหรือว่าน้องชายมาเล่นน้ำลูกหลานทั้งหลายแหละดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ขอให้รถทางนี้หลบไปก่อนว่าปล่อยทางนี้นานแล้วครับ
หน้ากล้องเลยอะ
ดูแลให้คน
เต็มหน้าเลยกู
เห็นหน้ามึงอะไม่ใหญ่
พาไปกินข้าว